ครับสวัสดีครับผมนายอำเภอพบพระนะครับวันนี้ได้ลงพื้นที่ ตำบลรวมไทยพัฒนานะครับหมู่ที่4อำเภอพบพระของเรานะครับวันนี้เราอยู่กับผู้ใหญ่บ้านนะครับแล้วก็ผู้ช่วยนะครับ แล้วก็พัฒนาการ อำเภอ นะครับคนนี้เป็นเจ้าของสวนนะครับเป็นผู้ช่วยด้วยนะครับ อันนี้คือ ปราชญ์ชาวบ้านผู้ที่สนใจ ในการดูในเรื่องของกาแฟนะครับเข้ามาในพื้นที่เดี๋ยวนี้เตรียมสัมภาระพร้อมจะเก็บกาแฟที่อยู่ด้านหลังของเรานี่ก็คือกาแฟนะครับ หมู่บ้านแห่งนี้ เป็นหมู่บ้านที่เราตั้งใจว่าจะเป็นหมู่บ้านกาแฟนะครับเนื่องจากว่า มีสภาพพื้นที่ค่อนข้างอุดมสมบูรณ์นะครับมีต้นไม้ใหญ่ แล้วก็ที่นี่ก็เป็นแหล่งปลูกอะโวคาโดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กาแฟเนี่ย เราจะต้องปลูก พื้นที่ร่ำไรใต้ต้นอะโวคาโด ตรงนี้ก็ยังจะสามารถใช้ได้นะครับก็จะต่อยอดส่งเสริมให้พี่น้องประชาชน มาปลูกกาแฟเพื่อเราจะสร้างแบรนด์เป็น หมู่บ้านกาแฟ ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ อำเภอพบพระเรานะครับจะได้สร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอพบพระของเรานะครับ ขออนุญาตให้เจ้าของสวนนะครับทางผู้ช่วยวาสนาแนะนำสวนของเราว่าเราปลูกอะไรบ้างครับในพื้นที่แห่งนี้ครับ เรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วาสนาวิกุลชัยกิจนะคะ เป็นเจ้าของสวน นกหงส์หยกนะคะ ในสวนเราก็จะมี ผลไม้หลากหลาย ก็จะมีอะโวคาโด มีมะพร้าว มีกล้วยไข่ กล้วยหอม กล้วยน้ำว้า ผสมผสานกันอยู่ในแปลงนะคะ ก็ ส่วนกาแฟอาราบิก้า เป็นพันธุ์อาราบิก้า ซึ่งเราทดลองปลูกจำนวน 300 ต้น ก็ได้เก็บเกี่ยวผลผลิต ปีนี้เป็นปีที่ 3 แล้วค่ะ
ครับจากนี้เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกาแฟนะครับว่ามีอะไรยังไงบ้างแล้วก็ เราจะให้ทางปราชญ์ชาวบ้านของเรานะครับคุณอาทิตย์เราแนะนำว่าวิธีการดูกาแฟการเก็บกาแฟหรือแม้กระทั่งพันธุ์ต่างๆของกาแฟว่าเป็นยังไงนะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับสำหรับเบื้องต้นนะครับเราก็เข้ามาที่นี่ได้หลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็มาดูตรงวิธีการเก็บครับช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่ปลายฝนต้นหนาวนะครับ กาแฟจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับจาก สีเขียวๆครับกลายเป็นสีเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีแดงจัดครับ ในเบื้องต้นเวลาเราศึกษาเนี่ยผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าพื้นที่นี้จะเป็นยังไงเบื้องต้นเราก็ชิมก่อนเลยครับ เด็ดสีแดงออกมาครับแล้วก็ ชิมเลย ชิมเสร็จแล้วเนี่ยเมล็ดเราจะไม่ทิ้งนะครับเราต้องเก็บเอาไว้ ครับ เราจะรู้แล้วว่ามันเปรี้ยวหวานยังไงนะครับถ้าเราอยากจะรู้ เรื่องราวของตัวเมล็ดกาแฟที่ว่าเขาเก็บมีความเปรี้ยวความหวานอย่างไรสะสมอาหารได้ดีแค่ไหนใช้สิ่งนี้ครับเรียกว่า refractometer ก็คือวัดความหวานน้ำตาลที่อยู่ในเมล็ดกาแฟนะครับ ก็เดี๋ยวอีกทีนึงนะครับก็คือเราก็จะ หยิบมาครับ นี่ก็ได้ครับขออนุญาตนะครับ
กาแฟ
แล้วก็บีบลงนะครับ อันนี้ก็ประมาณ14 บริกนะครับ ก็ในวงการจริงๆอ่ะมันอาจจะน้อยนะครับ แต่ว่าในการสะสมอาหารเนี่ยมันก็จะมีโดยประมาณ10 15ถึง20 บริกที่ผมสังเกตที่นี่นะครับ แล้วเราก็เก็บที่แดงจัด อันนี้คือวิธีการที่เราสังเกตที่นี่ ครับผม เราก็จะเก็บที่แดงๆจัด แล้วก็วัด ความหวานเราจะได้สามารถรู้ว่าเรากำลังเก็บกาแฟที่ความหวานเท่าไหร่เพื่อปรับปรุงพัฒนาต่อไปครับ
ใช้ประมาณกี่เม็ด
ก็ เนี่ยครับประมาณ
ประมาณกำมือหนึ่ง
กำมือหนึ่งพอดีแล้วครับผม จริงๆอย่างเงี้ยนะครับ
โอ้ข้างในด้วย
สามารถทำคั่วได้เลยนะครับ
เลยข้างใน
ผมเคยลองแบบเก็บในสวนนะครับ แกะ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 แล้วก็คั่วทันทีเลยครับ ทานได้เลยครับ
โอ้
แต่มันจะมีกลิ่นเขียวนิดนึงครับ แต่มันจะเข้มไปหน่อยนะครับ
ถ้าเราไม่ตาก
ถ้าเราไม่ตากคั่วตอนที่เขาเขียวๆก็ได้ครับ แต่ว่าต้อง ค่อยๆเร่งไฟไป
โอ้ข้างล่างก็มีเต็มเลยเนี่ยโอ้